สวัสดีครับทุกคนก็ขออภัยด้วยจริงๆนะที่ลงคลิปช้านะเพราะว่าคือแบบตอนนี้ผมเปิดเรียนแล้วก็เลยแบบไม่มีเวลาให้ตัดคลิปเลยนะก็ ขอโทษด้วยจริงๆนะครับแล้วก็ ผมมีปัญหาด้าน การตัดต่อนิดหน่อยนะมันมีปัญหานิดหน่อยก็เลยปล่อยคลิปออกมาช้านะก็ขอโทษจริงๆนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผมไม่รู้ว่าจะถ่ายหรือเปล่าแต่ก็สวัสดีปีใหม่ครับบ๊ายบายครับเอ้ยไม่ใช่บ๊ายบายเชิญรับชมคลิปเลยครับขอบคุณครับ
โอ้ยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Minecraft 1.18 EP ที่3แล้ว EP นี้เราจะต้องได้สร้างบ้าน
เย้
สร้างบ้าน สร้างบ้าน โอ้ยคุณจะตาย ก็ตอนแรกเราจะถมดินกันตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ถึงจะสร้างกัน โอ้ยวิ่งจนหลอดอาหารหมดแล้ว
อุ้ย
เอาอาหารกิน
เนื้อแกะ
อาหาร
ไม่ให้หรอก
อ่ะ โอ้ขโมย
อืม
โปเตโต้
โยนเนื้อให้เรา
เก็บไว้ดีกว่าจะปลูก
มาถมดินถมดินกัน
คือ
นะครับเป็นหอไอเฟลไหม
โอ้โห
แบบบ้านพวกเราอย่างเงี้ย
ตอนนี้มีเหล็กเราค่อยเอามาหารสองกัน ถ้าได้ครบแล้ว
เออ
แล้วก็ใครจะไปทำอะไรก็ทำ
เออจะมาทำมันก็ทำ
ไปโยนใส่ลาวา
เออ
เหล็กเวทลาวา
<chuckles> อะไรจะละลายก่อนกัน
เออ
ตอนนี้มีเหล็ก16ก้อนกูใช้ไปแล้วหนึ่ง ก็มึงเอาไป8แล้วก็ให้กู9แอะ
เดี๋ยว เท่าเทียม นะกูช่วย อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
<chuckles> อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวมึงทำอะไรเนี่ย
เอาแบบเร่งด่วน แล้วถ้าสมมติว่าพออะไรเกินแล้วก็ค่อยขุดไง
อืม
อุ้ยทำตรงนี้กัน
คือ พอไหม ปาก เรียบร้อย เดี๋ยวภูเขาลูกนี้ค่อยมาพูดกัน ตอนหลังแล้วกัน
ภูเขาลูกนี้
เรียกภูเขาเลยไหมเนินเนินแล้วกัน
เออขุดเลยละกัน แค่ขุดชั้นเดียวพอละ
ว่าจะพังแล้ว
งั้นขุดชั้นบนไหมขุดชั้นล่าง
สามนั่นไงกูยังไม่ถึงหนึ่งเลยแตกอะ สร้างบ้านกันดีกว่าไมโอ
อืมหาไม้ขาวก่อน เพราะถ้าเป็นไม้ขาวจะโคตรสวย
โอ้โหอันนี้คือที่มึงปลูกไว้ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ที่ปลูกไว้ไหมเนี่ย
เออ
อือหือ
ใช่ที่ปลูกไว้ เราไปหาไม้ขาวดีกว่า
ไปหาด้วย มันจะมีเหรอวะแถวเนี้ย
นี่ทุกอย่างย่อมเป็นไปได้
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไก่เต็มเลยครับ
ต้นไม้ นี่กูเจอม้าขาวอ่ะ อัศวินขี่ม้าขาว
<chuckles> เออ ตอนนี้กูวิ่งไปไหนก็ได้เพราะตอนนี้กูไม่ได้เอาของอะไรมาเลย
โอ้โห โอ้โหเลือด ตามมาแล้วกันไปขี่ ไม้ขาว
ไม้ขาว
นี่ไงเจอแล้ว
อุ้ยบรรยากาศกำลังวิ่งไป
ดอกไม้เต็ม ขุด
โอ้โหเอ้ยไอ้ที่ตรงนี้ก็น่าอยู่นะกาย
ไม่ทันละ อยากอยู่กูอยากอยู่ใกล้ๆหมู่บ้าน
อันเล็ก
ABC
อ๋อ
อุ้ยแต่ว่าแบบ
แถวนี้มันน่าอยู่เพราะแบบ มันเป็นเหมือนเราอยู่ในหลุมของภูเขาอะ
แต่ว่าดอกไม้ไม่โอ้โห น้ำ
อยู่ไหน
มีรังผึ้งด้วย
เฮ้ย นั่นนี่กำลัง วิ่งรอบ
เม็ดไม้ขาว
ๆกายอยู่ไหนวะ อยู่ขอพิกัดหน่อย
-727 72แล้วก็502เอ้ย-502
-727
21
721ไอ้เลขหลังสุดคืออะไรนะ
-500
รู้เรื่อง
ตัดไม้ตัดไม้
ตอนนี้กูหมดว่ะไอ้ตามิน่า
อ๋อ ต่อทหาร
นั่นแหละ มันก็คือนั่นแหละกาย
ก็คือกัน
อืม <chuckles>
จริงๆมึงอยู่บ้านก็ได้นะเดี๋ยวกูตัดไปให้หมดเลย
ไม่ได้ไหนๆก็ออกมาแล้ว
อุ้ยไฟป่า ดอกไม้เต็มเลย
โอ้ยนี่เจอผึ้งละ อุนเต
ทำไมมันไม่ drop เลยวะ
เฮ้ยนี่เจอรังผึ้ง กูโยนไอ Ender Pearl เข้าไปรังผึ้ง
<laughs> จบแล้ว มันมีผึ้งอยู่ข้างในแบบวะ มันดูไงว่ามีผึ้งอยู่ ใครอยู่นะกูจะตัดให้
แต่เราขุดรังผึ้งอันหนึ่งแล้วอะแล้วตอนนี้กูก็ไปต่อยมัน กูกำลังวิ่งหนี
กำลังบวก
นี่หรอมันอยู่ใกล้ๆทะเลเหรอ
ไม่ อยู่ไหนนะ
อยู่ใกล้ทะเล
ตรงไหนวะ
<chuckles> ไม่รู้ อุ้ยแต่แถวนี้แบบ อุ้ย อุ้ย
อะไรขึ้น
ไม่ไอ้ผึ้ง มันเหมือนเป็นหลุมแบบเหมือนประตูเลยอะ <chuckles> ประตูใหญ่อะแบบไปสู่โลกใหม่อะ
มันอยู่ตรงนี้ปะเนี่ย กำลังไปหา แป๊บ มันใช่ตรงนี้ไหมวะที่กูมาเอ๊ะเอ๊ะ นี่ไง อุ้ยเกือบตก มันอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่บนปากไม่ได้อยู่ด้านบนประตูอะ
หาไม่เจอ
พิกัด300กว่า
กูอยู่-800แล้วนะ
<chuckles>
อ้าว
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're
ไง
เดี๋ยวเค ถ้ามึงจะตี Enderman มึงต้องเอาไอ้นี่ไปเว้ย อ่า
น้
ไม่ใช่เขาเรียกว่าเรือ เพราะเดี๋ยวมันจะไปนั่งในเรือแล้วมันก็จะตีฟรี
ำอุ้ย
กูครับ ตัดไม้มาเยอะนะแต่ว่า หาอันนี้ไม่เจอต้นอ่อน อ่านเลย
<chuckles> เสร็จโจ แต่ตอนนี้เลือดกูเหลือ2ไม่ได้เอามาเอาตัวเปล่ามาอีกแล้วอะ นี่คือ Minecraft ปลอมที่กูเล่นมาก่อนอะ เพราะแบบ
นะครับอะไรนะ
Minecraft ปลอม
ทำไมอ่ะ
ก็แบบ มันจะมีแค่แบบไม่กี่บล็อกที่เราเล่นได้ใช่ไหมก็จะมีมอนแค่แบบแค่ซอมบี้อะ
อ๋อ
แล้วกูก็แบบเล่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นกูเอาไอ้ตะบองเพชรมาเป็นเหมือนบอดี้การ์ดรอบๆบ้านมั้ง เพราะแบบเพราะมันทำ damage ไงเวลาเดินชนอะ ก็เลยแบบเอามาวางไว้รอบๆแล้วก็ทำเป็นทางน้ำด้วย
ว่ากูหลงทางแน่เลย
สร้างสรรค์
ไม่หรอก
ไม่หรอก
กูเจอแล้ว
เออกูก็เจอเนี่ยหันซ้ายมาดิ
ไงวะ
ซ้าย
อ๋ออะไรไอ้แค่ตัวมึงแม่ง ได้ไม้มาเติมเลย ต้องใช้เป็นไม้ขาวที่คราฟแล้วหรือยังไม่ครับ
กูได้ คาบแล้ว
เฮ้ย
คาบให้หมด
ได้หลายกองอยู่
สวย มา ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ
สวัสดีครับ
อืม
ปื้ม
บายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
เดี๋ยว โอ๊ยสุดท้ายก็ยังไม่ได้สร้างได้แต่เตรียมของสร้าง
อืมรู้แต่ครั้งนี้ได้สร้างแล้วไง เนี่ย
อืม
ส่งในห้อง สูง อยู่โคตรสวยอะสำหรับกูอะ
เออ
หรือจะเอาอย่างอื่น
อันนี้แหละ ตามไปหามาแล้ว ก็พอ
แต่ประเด็นคือเราต้องปลูกต้นไม้เหมือนในบ้านเว้ย
ไม่ต้องหรอก นี่ กูเอาไม้ไว้ในกล่องสร้างกล่องแยกด้วย
เอางี้เราไม่ต้องทำเหมือนเราแค่แบบสร้างให้เหมือนเขาอะ
อืม
เออเราไม่ต้องวางบล็อกตามเขาก็ได้มั้งกูว่า
เปิบเปิบ อ่ะไม้ อยู่ในนี้นะ
อุ๊ยสวย พอวันนึง
เอาไปปลูกดีกว่า
ไป reset ตัว
ไปตายนี่เอง
ลูกมีลูกโบเกนทัน
มาปลูกมาปลูกต้นไม้อะ
อย่างในแบบกระโดด
เออ เออ พรุ่งนี้เล่นแมปกันโดดกันไหม
เอาดิ
เออ
โคตรอยากเล่นกระโดดตาย
เดี๋ยวไปหาแมปโหลดมาเล่น
เอ๊ มาอย่างแรกคือสร้างรั้วยังไงก่อนลืมแล้ว อ๋อต้องใช้ไม้
ไอ เดี๋ยวเราไปตัดไม้ตรงนู้นมาด้วยดีกว่า ตรงนู้น ตรงที่กูไปมา ป้าบ ไปตัดไม้แหละ
โอเค
กลับมาบ้านต้องเสร็จ
อือฮึ ไอ้สัส คุณเหลือเหล็ก
กูคาบไม้ไว้ให้ แล้วก็กูจะทำแลบ
กินโอเค
อ่ะ
ขวานเหล็ก
ไม้
อันนี้คือไม้โออะ
ใช่ไม้โอ๊กกับไม้ขาว
อุ้ย
รวมกัน
thank you ปล่อยให้เป็นหน้าที่ผมเองครับพี่
โอเค หาจุดทำแลบดีกว่า ยังไม่นอนเหรอ ทำอะไรอยู่อ่ะ
ๆขอปลูกเสาให้เสร็จก่อน
อ๋อ
จริงๆมันไม่มีไอ้บล็อกแต่บล็อกที่เสาหรอกไม่ถึงไอ้ด้านล่างแต่พอกูปีนไปไม่ถึง กูค่อยมา ขุดออก
ข้าวเริ่มโตแล้ว
มานอนเราเล่นไปกี่เซิร์ฟแล้วนะ แบบบ้านที่เรามีอะเล่นไปกี่เซิร์ฟแล้ววะ
อะไรอ่ะ ประมาณสาม อันนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟที่สาม
โอ้โหบ้านแต่บ้านนั้นก็เล่นไม่เหมือนกันนะ
ใช่ แล้วบ้านกูจำบ้านตอนที่ไอเทนสร้างได้โอ้โห
ตอนนี้ อ๋อเราส
สูงชิบหาย
ร้างในเขาไอ้เหี้ย
เออเออแต่อันนั้นวิวสวยนะ
สวยสวย มีทั้งแบบ ก็ไออันหนึ่งที่กูชอบก็คือไอ้บ้านที่มันเป็นกำแพงอะกำแพงไม้อะ
เออกูก็ชอบ อันนั้นกูนั่งสร้างแบบ ตอนนั้นพวกมึงไปเล่นวาโลกันแล้วกูนั่งสร้างอยู่คนเดียว
<chuckles> สุดจัดตอนนี้แต่ว่าไอ้ ที่เธอไปเทนที่สร้างมาในภูเขาตอนนั้นเธอนั้นกลายเป็น ไอ้นี่ไปแล้ว แบบสร้างพวกอะไรต่างๆเช่นปารีสอะกูสร้างหอไอเฟลอะไร
อ๋อ มากูได้จุดทำแลบแล้ว
โอ้โห โอ้ โอ้ อุ้ยอุ้ยมันลงไม่ได้ <laughs> เสร็จโจ อ่ะ อะไรมาสิ โอ้ยเฮีย เฮีย
เฮ้ย
โอ้
You win!